สวัสดีครับเหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่เลยครับแค้นครับผลงานการเขียนของใครไม่รู้ครับแต่คนเรียบเรียงคนแปลคือคุณว ณ เมืองลุงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีชาวยุทธแนะนำเข้ามาครับว่าสนุกมากแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวยุทธในช่วงราชวงศ์ชิงซะด้วยเป็นจอมยุทธไว้ผมเปียครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าสองพี่น้องกังลั่งและฮิวปึงนั้นได้เข้ามาที่เมืองเชียหงกลับมีคนมาถามหานะครับคนผู้นี้เป็นใครต้องการอะไรมาติดตามกันเลยครับบุญปุกเล้งนั้นก็บอกว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมที่พิถีพิถันใหญ่ที่สุดในเมืองได้รับนามบัตรจากคนแซ่ที่ให้มารอต้อนรับกังลั่งกับฮิวปึงนั้นเห็นว่าถ้าปฏิเสธไปอาจจะมีพิรุธจึงติดตามบุญปุกเล้งไปบุญปุกเล้งยังชี้แจงอีกว่าคนแซ่ที่นั้นยังส่งช่างตัดเสื้อและก็มอบเงินไว้ให้อีกด้วยบุญปุกเล้งต้อนรับทั้งสองไปยังห้องอาหารอันงดงามของโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมแห่งนี้บ่อยครั้งที่ได้ทำการต้อนรับการเสด็จประพาสของฮ่องเต้หลายครั้งทำให้มีเหล่าขุนนางพ่อค้าใหญ่แวะเวียนมาดื่มกินบ่อยๆหลังจากกินอาหารเลิศรสแล้วกังลั่งล้วงแผ่นทองมาจ่ายเงินแต่เซียวเอ้อไม่รับบอกว่าคนแซ่ทีนั้นจัดการไว้หมดแล้วจึงพาพวกกังลั่งนั้นเข้าห้องพักห้องพักนั้นก็สวยงามเตียงนอนก็อุ่นนิ่มสบายไม่นานหิวปึงก็นอนหลับไปนอนหลับสนิทจนส่งเสียงกรนกังลั่งนั้นยังนั่งอยู่ริมหน้าต่างครุ่นคิดว่าคนแซ่ทีนั้นทำไมถึงต้อนรับพวกตนดีขนาดนี้หรือว่าจะเป็นคนบุญหนักศักย์ใหญ่จริงๆคิดจะคบหากับพวกตนสองพี่น้องหรือว่าจะมีเจตนาใดกันแน่กังลั่งคิดจะพักอยู่เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นก็จะไปแต่บุญปุกเล้งเคยบอกว่าคนแซ่ทีนั้นบอกให้พวกกังลั่งนั้นรอก่อน สามสี่ วันแล้วมันจะมาพบในค่ำคืนที่เงียบสงบแววเสียงขลุ่ยมาในความมืดทำให้กังลั่งนั้นคิดถึงคืนวันแต่หนหลังสมัยเด็กตระกูลฮิ้วและตระกูลกังทำมาหากินกันอยู่ในแถบแคว้นจีกับแคว้นลู่ประสบภัยแห้งแล้งจึงพากันย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ชาฮาเออพอได้ฤดูเก็บเกี่ยวกลับต้องผจญกับโจรมาปล้นชิงหัวหน้ากลุ่มโจรนั้นมีนามว่าจูเทียนคอเป็นชาวฮั่นใช้ตุ๊กตาทองแดงแขนเดียวเป็นอาวุธมีพละกำลังมหาศาลตอนเป็นหนุ่มเคยถูกเกาทันยิงใส่หน้าผากทะลุกะโหลกแต่ก็ไม่ตายพอรักษาหายก็เกิดเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่มันจึงเอาสีทองมาทาไว้ตั้งฉายาตัวเองว่ากิมเจ๋งเอกะในตาทองมีสมุนโจรราวส องร้อย คน มีทั้งเผ่าฮั่นมองโกลมุสลิมแต่ละคนก็โหดเหี้ยมดุร้ายชาวบ้านที่อาศัยแถบนี้ล้วนเกรงกลัวเป็นอันมากโจรกลุ่มนี้ปล้นชิงชาวบ้านแถบทะเลทรายจนตั้งฐานอยู่ที่ริมบึงใหญ่กลางทะเลทรายผู้คนเรียกว่าค่ายทรายทองหมู่บ้านของกังลั่งนั้นถูกโจรกลุ่มนี้ปล้นฆ่าข่มขืนเผาบ้านเผาเรือนจนหมดสิ้นกังลั่งกะฮิวปึงเป็นเด็กที่รอดชีวิตมาได้ต่อมาถูกเจียวซิงแสผู้มีเมตตาอุปการะเลี้ยงดูสำหรับประวัติความเป็นมาของเจียวซิงแสนั้นกังลั่งไม่รู้เลยรู้แต่ว่าเจียวซิงแสนั้นเป็นอัจฉริยะบุคคลเป็นชาวตงง้วนแต่ชอบเดินทางมาทางเหนือจึงทำให้พบกับเด็กทั้งสองและถ่ายทอดวิทยายุทธให้เจียวซินแสมักออกเดินทางทิ้งวิชาฝีมือไว้ให้กังลั่งกับฮิวปึงฝึกกันเองดังนั้นทั้งกังลั่งกับฮิวปึงนอกจากต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองแล้วยังต้องทุ่มเทฝึกวิชาอีกด้วยสองพี่น้องจึงฝ่าเวลาอันยากลำบากมากกว่าจะมีความสำเร็จเช่นนี้จนวันหนึ่งเจียวซินแสก็มาบอกว่าต้องเดินทางกลับแดนใต้หลังจากนั้นเจียวซินแสก็หายไปเลยแม้ทั้งสองคนจะทุ่มเทในการฝึกวิชามาพร้อมๆกันแต่สัดส่วนร่างกายของกังลั่งนั้นเหมาะกับการฝึกวิชามากกว่าจึงทำให้มีวิชาฝีมือก้าวหน้ากว่าฮิ้วปึงมากมายฮิ้วปึงนั้นเป็นบุรุษที่เปิดเผยสัตย์ซื่อส่วนกังลั่งนั้นจะสุขุมหนักแน่นลึกซึ้งกว่ามากทั้งสองนอกจากจะสนิทชิดเชื้อกันผ่านเหตุการณ์ร้ายมาด้วยกันมีอาจารย์คนเดียวกันจึงรักใคร่เช่นพี่น้องร่วมบิดามารดาจึงสาบานเป็นพี่น้องกันด้วยวัยฉกรรจ์และความแค้นตลอดเวลาทั้งสองจึงลอบทำร้ายเผชิญหน้ากับสมุนของค่ายทรายทองมากครั้งแต่จูเทียนคอก็ดูเหมือนจะไม่เดือดร้อนอีกทั้งสมุนของค่ายทรายทองนับวันก็กลับเพิ่มขึ้นมากอีกด้วยคืนหนึ่งกังลั่งกะหิวปึงจึงลอบสังหารจูเทียนคอที่มากับองครักษ์ทั้งแปดฉายาแปดเทวราชใหญ่กังลั่งและหิวปึงสามารถสังหารแปดเทวราชใหญ่ได้สี่คนแต่พวกตนเองไม่สามารถทำร้ายจูเทียนคอได้เลยแทบจะถูกสังหารภายใต้ตุ๊กตาทองแดงขาเดียวของจูเทียนคอทำให้ทั้งสองได้รู้ซึ้งถึงพลังที่ทรงอานุภาพของจูเทียนคอว่ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่พวกตนเองจะจัดการได้และหลังจากนั้นจูเทียนคอก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นทั้งสองยังเห็นว่าผู้ตรวจการของมณฑลยั่วหอกับเจ้านครซูนีเทอะยังไม่สามารถจะทำอะไรกับโจรกลุ่มนี้ได้และหนำซ้ำจูเทียนคอยังมีฐานะเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในแคว้นของเผ่าอาปากัวกังลั่งกับฮิวปึงจึงเปลี่ยนเป้าหมายที่จะยืนหยัดอยู่ในทะเลทรายมุ่งสู่ตรงง้วนเพื่อหาชื่อเสียงฟังเสียงขลุ่ยลำลึกอดีตแล้วกังลั่งก็คล้ายจะหลับไหลแล้วพลัน เห็นเงาร่างสตรีพุ่งผ่านความมืดไปด้วยท่าร่างที่ว่องไวงดงามจุดความสนใจของกังลั่งขึ้นจึงลุกขึ้นโผตัวติดตามไปสตรีนางนั้นโลดแล่นตามหลังคาที่พักจนไปถึงหอสูงแห่งหนึ่งภายในโรงเตี๊ยมกังลั่งเห็นใบหน้าของนางก็คาดว่านางน่าจะมีอายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีแน่นางมีดวงตาใบหน้าดุดันเด็ดเดี่ยวทำให้กังลั่งคิดถึงเด็กผู้หญิงผู้หนึ่งในวัยเด็กที่เคยทุ่มเถียงกับผู้คนแบบไม่ยอมแพ้กังลั่งไม่รู้ว่าสตรีผู้นี้มีจุดหมายเจตนาอย่างไรจึงลอบดูอยู่ห่างๆเห็นสตรีนางนั้นเคาะกระดาษหน้าต่างของห้องด้านบนภายในมีเงาบุรุษกับสตรีอยู่ภายในได้ยินเสียงเคาะเบาๆส่งเสียงดุมาว่าไม่รู้เหรอนี่เป็นห้องพักของเราใต้เท้าเชาสตรีนั้นกลับเอ่ยด้วยเสียงหวานอ่อนอ้อนจนใต้เท้าเชาภายในห้องต้องเปิดหน้าต่างออกมากังลั่งเห็นว่าใต้เท้าเชานั้นเป็นชายชราหัวล้านที่ไว้ผมเปียอยู่ภายในห้องที่มีหญิงสาวปรนนิบัติอยู่ใต้เท้าเชาถามสตรีเบื้องนอกที่ตอนนี้กระโดดเข้าไปอยู่ในห้องแล้วว่านางนั้นเป็นใครสตรีนางนั้นเอ่ยว่าช่วยช่วยเองจำไม่ได้เหรอพ่อบุญธรรมได้ยินชื่อช่วยช่วยใต้เท้าเชาก็หน้าถอดสีช่วยช่วยคว้าหางเปียและกดหน้าของใต้เท้าเชาไว้ที่ขอบหน้าต่างนางชักมีดสั้นออกมากังลั่งเห็นก็รู้ว่าชุยชุยนั้นมาเพื่อฆ่าขุนนางผู้นี้แม้จะไม่ล่วงรู้ถึงความแค้นของนางแต่กังลั่งคิดจะช่วยชีวิตคนไว้ก่อนจึงโผกายเข้าไปขัดขวางด้วยความที่ต้องการช่วยคนกังลั่งจึงไม่คำนึงว่านางนั้นเป็นสตรีฟาดฝ่ามือหัดมังกรทะยานใส่นางเต็มแรงแต่ก็ไม่เร็วไปกว่ามีดในมือของนางชุยชุยฟันมีดลงตัดคอของใต้เท้าเชาขาดหลุดกระเด็นสตรีที่ปฏิบัติใต้เท้าเชาอยู่เห็นดังนั้นก็หวีดร้องด้วยความตกใจถูกชุยชุยซัดมีดสังหารระบายความแค้นอีกคนจู่ๆฝ่ามือของกังลั่งก็ฟาดมาที่กลางหลังของนางโดยที่นางไม่ทันตั้งรับร่างกระเด็นไปกระทบลูกกรงระเบียงจนพังชุยชุยตกลงมาแต่ยังพลิกตัวมายืนอยู่เบื้องล่างได้จึงคิดจะหลบหนีแต่กังลั่งก็ลอยตัวมาขวางหน้าแล้วทั้งสองลงมือต่อกันกังลั่งสังเกตเห็นว่าชุยชุยนั้นมีกระบวนท่าที่คุ้นเคยอยู่เหมือนจะเป็นวิชาที่ตนนั้นเคยร่ำเรียนจากเจียวซินแสที่ชื่อว่าวิชาไม้ตายฟันพายุทำให้กังลั่งนั้นคาดเดากระบวนท่าต่อไปของนางได้จึงรับมือได้ไม่ยากไม่นานชุยชุยก็ล้มลงหมดสติเพราะอาการบาดเจ็บที่ถูกฝ่ามือของกังลั่งในตอนแรกเสียงผู้คนเริ่มแตกตื่นมาทางนี้แล้วกังลั่งไม่คิดที่จะวุ่นวายกับทางการจึงหลบหนีไปกลับสวนกับบุรุษผู้หนึ่งมือถือโคมไฟ อีกมือหนึ่งถือกั้นหยันน้ำคล้ายผู้กันจี้จุดจู่โจมใส่กังลั่งกังลั่งกดฝ่ามือลงด้วยวิชาไหมทองพันข้อมือจับกระชากข้อมือชายผู้นั้นจนมันต้องเซถลาแล้วกังลั่งก็ฉวยโอกาสนี้กระโดดหลบหนีไปได้เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวใหญ่เรื่องที่มีคนร้ายสังหารใต้เท้าเชาหัวหน้าราชองครักษ์และภรรยาที่สามของใต้เท้าเชาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นสตรีถูกจับไปคุมขังสอบสวนในค่ายทหารที่เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ก็เพราะว่าในสมัยราชวงศ์ชิงหรือราชวงศ์แมนจูนับแต่ก่อตั้งมามีนักฆ่าที่เป็นสตรีลอบปลงพระชนฮ่องเต้แล้วถึงสองครั้งคนแรกนั้นก็คือองค์หญิงฉางผิงทายาทของฮ่องเต้หมิงลอบสังหารฮ่องเต้คังซีอีกคนคือหลี่ซื่อเหนียงที่ลอบสังหารฮ่องเต้หยงเจิ้งหรือองค์ชายสีที่คุ้นเคยกันถึงแม้คราวนี้นักฆ่าสตรีนั้นไม่ได้ลอบปลงพระชนแต่ก็นับว่าเป็นขุนนางใหญ่ของแมนจูนอกจากนั้นแล้วประวัติของใต้เท้าเชาก็ถูกขุดขึ้นมาพูดจากันถึงสาเหตุของการลอบสังหารเดิมใต้เท้าเชานั้นเป็นเพียงหัวหน้ากรมเล็กๆในมณฑลยัวห่อมีผลงานและชื่อเสียงได้รับการสนับสนุนจากแม่ทัพใหญ่แห่งมณฑลยัวห่อแห่โฮเลียกจนได้เป็นรองแม่ทัพแต่ต่อมาแม่ทัพใหญ่แห่โฮเลียกได้ยกทัพไปชายแดนกลับถูกเรียกตัวกลับกลางทางและถูกประหารด้วยข้อหาที่เป็นกบฏตำแหน่งแม่ทัพใหญ่จึงว่างลงใต้เท้าเชาจึงได้เลื่อนขั้นขึ้นซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งตามลำดับอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเป็นการเลื่อนขึ้นจากความดีความชอบที่แจ้งเบาะแสให้กับราชสำนักว่าแม่ทัพใหญ่นั้นลอบติดต่อกับพวกกบฏที่อยู่ชายแดนทั้งชาวบ้านและข้าราชการในมณฑลยั่วห่อนั้นไม่มีใครเชื่อเพราะว่าแห่โฮเลียกนั้นเป็นผู้ปกครองมณฑลด้วยความรักความจริงใจและความซื่อสัตย์ยุติธรรมเป็นที่รักของผู้คนดังนั้นเมื่อแม่ทัพใหญ่ใต้เท้าเชามารับตำแหน่งปกครองประชาชนล้วนไม่พอใจทำให้ใต้เท้าเชาเกิดความหวาดกลัวจึงทูลขอฮ่องเต้ว่าขอย้ายตำแหน่งดีกว่าฮ่องเต้จึงแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากรมราชองครักษ์ดังนั้นเมื่อฮ่องเต้เสด็จไปที่ใดใต้เท้าเชาก็จะติดตามไปทุกย่างก้าวมือสังหารสตรีสารภาพว่าแท้จริงแล้วนางนั้นชื่อว่าแห่โหหุงเป็นบุตรีคนเดียวของแม่ทัพใหญ่แห่โหเลียกมาเพื่อแก้แค้นแทนบิดานางอดทนฝึกวิชามาสิบปีเพื่อที่จะลงมือในวันนี้คนที่ทำการสอบสวนแห่โหหุงก็คือใต้เท้าสุนแม่ทัพนครเชียหงเคยเป็นทหารใต้บัญชาของแห่โหเลียกรู้สึกลำบากใจในคดีนี้มากแต่แห่โหหุงกลับสารภาพมาโดยดีจึงไม่จำเป็นที่จะต้องทรมานทำให้ตนนั้นลำบากใจดังนั้นจึงได้นำแห่โหหุงไปคุมขังในเขตทหารดูแลเป็นอย่างดีแน่นอนว่าข่าวนี้ต้องเข้าหู ของกังลั่งกับฮิวปึงฮิวปึงนั้นรู้สึกว่าสตรีผู้นี้น่านับถือน้ำใจแต่กังลั่งฟังแล้วกลับมีสีหน้าไม่ดีสักเท่าไหร่จึงสารภาพกับฮิวปึงว่าเมื่อคืนตนเองนี่แหละเป็นคนที่ทำให้แห่โหหงนั้นถูกจับกุมเพราะตนนั้นไม่รู้ว่านางเป็นใครและทำไปเพราะอะไรจึงขอให้ฮิวปึงนั้นช่วยตนปล้นคุกช่วยแห่โหหงฮิวปึงนั้นก็ไม่ปฏิเสธแต่อย่างใดเมื่อตกลงใจกันแล้วว่าจะช่วยแห่โหหุงคืนนี้ที่คุกทหารอยู่ๆช่างตัดเสื้อก็นำเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ตัดเสร็จแล้วมาให้กับคนทั้งสองฮิวปึงคิดว่าคนแซ่ทีนั้นน่าคบหาแต่กังลั่งกับระแวงว่าเมื่อรับเงินรับของเข้ามาแล้วภายหน้าอาจจะต้องก้มหน้ารับใช้แทนบุญคุณหรือไม่ในคืนนั้นเจ้าหน้าที่มือปราบของนครเชียหงดื่มสุราจนเกือบเมาในใจรู้สึกข้องใจว่านักฆ่าสตรีนั้นก่อเหตุในเมืองทำไมต้องไปคุมขังที่คุกทหารทำให้รู้สึกว่าถูกหยามหน้าจึงพากันยกพรรคพวกไปยังคุกทหารเมื่อไปถึงเหล่าทหารที่มีทั้งทหารปืนไฟและชาวยุทธที่เป็นราชองครักษ์อยู่เวรเฝ้าอยู่ทางทหารก็เข้าใจในทางเจ้าหน้าที่มือปราบว่าเป็นการทำงานร่วมกันได้ที่จะมาขอดูตัวนักโทษจึงพาเจ้าหน้าที่มือปราบไปภายในคุกทหารเปิดช่องหน้าต่างที่ประตูให้ชมดูเห็นแห่โหหุงนอนสบายใจอยู่บนเตียงแต่ถูกล่ามโซ่ขนาดใหญ่ทั้งมือและเท้าพลันภายนอกมีเสียงตะโกนว่ามีคนร้ายปล้นคุกพร้อมกับเสียงปืนไฟดังสนั่นเหล่าเจ้าหน้าที่มือปราบและฝ่ายทหารในคุกก็เตรียมตัวชักอาวุธขึ้นกลับมีชายหนุ่มถือดาบยาวคาบผมเปียไว้ในปากกระโจนเข้ามาโดยที่มีชาวยุทธจากวังกระสวยล่าวิญญาณเกียงกุยไล่ตามเข้ามาชายหนุ่มที่เข้ามาเป็นหิวปึงพอเข้ามาก็ถูกเจ้าหน้าที่มือปราบเข้าจับกลุ่มแต่ก็ไม่สามารถกดไหลให้หิวปึงสยบลงได้ถูกหางเปียของหิวปึงสะบัดซัดจนเซถลาแล้วเกียงกุยก็ซัดกระสวยใส่หิวปึงหิวปึงใช้ดาบยาวฟันกระสวยขาดเป็นสองท่อนกังลั่งฝ่าผู้คุมหน้าคุกเข้ามาในคุกชิงกุญแจได้ก็เปิดประตูห้องขังเข้าไปครับเหล่าซือขอเล่ากับแค้นต้องหยุดตอนนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับเป็นอันว่ากังลั่งนั้นเข้าใจผิดทำให้แห่โหหุงถูกจับจึงพาหิวปึงเข้ามาปล้นคุกเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปมาติดตามเหล่าซือขอเล่ากับเรื่องแค้นได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ